ใครที่เป็นเจ้าหนี้ แล้วโดนลูกหนี้ เตะถ่วง เบี้ยวหนี้ แล้วก็ ชำระล่าช้า เข้าตำราไม่มีไม่หนีไม่จ่าย หลายต่อหลายครั้งเรารู้ว่าเขามีเงิน แต่เขาไม่จ่ายเงินไม่จ่ายหนี้ ถ้าปัญหาเราเป็นอย่างนี้นะ อาจารย์จะแนะนำให้เราใช้วัตถุมงคลอย่างหนึ่ง เดิมเนี่ยนะ อาจารย์เนี่ย เห็นว่าลูกศิษย์หลายๆคนเลยกลัวเรื่องของความปลอดภัย อยากมีบอดี้การ์ดอยากมีคนที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะใดก็แล้วแต่จะอยู่ในรถเดินทางหรือว่าอยู่ที่บ้านหรือเดินทางไปไหนเรารู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยากให้มีคนคุ้มครองอาจารย์จะให้ใช้ลักษณะของหุ่นพยนต์ที่เป็นหุ่นพยนต์ที่เป็นลักษณะคอยป้องกัน แต่ถ้าหากว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้เน้นเลย อยากให้มีคนเนี่ยไปช่วยทวงหนี้ ให้จิตให้ใจเนี่ย ของลูกหนี้นะพอมีเงินมีทองแล้วเนี่ย รู้สึกสำนึกรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยมันต้องมีการดลจิตดลใจให้เข้าถึงจิตใจ จังหวะของคนที่ได้เงินนะ เขามีความคิดมากมายสารพัดที่จะเอาเงินไปใช้ต่างๆนานาแต่ถ้าหากว่าใช้ลักษณะของพยนต์ทวงหนี้ที่อาจารย์สร้างขึ้นมา หน้าตาพยนต์ทวงหนี้เป็นอย่างนี้นะ หน้าตาแบบนี้ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นเชือกแต่ว่าถ้าดูดีๆเราจะมีเคล็ดลับการใช้ให้อย่างนี้พวกเราดูนะ ลักษณะพยนต์ทวงหนี้อาจารย์จะมี ตะกรุดที่ใช้ทวงหนี้โดยตรง และ เรียกให้จิตให้ใจเข้ามาหาเราพยนต์เนี่ยจะช่วย นำเอาพลังของตะกรุดนี้ไปถึงจิตใจลูกหนี้วิธีการคือให้เราเนี่ยเขียนชื่อเราเอาไว้ข้างบนคือชื่อของเจ้าหนี้ และเขียนชื่อลูกหนี้เอาไว้แทบเท้าสอดเอาไว้ในตะกรุดอย่างนี้ เราสามารถเอาไปทำเองได้นะไม่ว่าจะมีลูกหนี้กี่คนนะเราทำทีละคน แล้วเอาวางไว้ที่เก็บเงินของเรา ก่อนในฐานจิต นึกถึงหน้าของลูกหนี้ให้ชัด เอาชื่อสกุลเราเขียนข้างบนชื่อสกุลลูกหนี้เขียนข้างล่างสอดใส่ ตะกรุดที่อาจารย์แนบไว้กับพยนต์ดังนั้นอาจารย์จะให้ พยนต์ทวงหนี้ไปอย่างนี้นะแล้วเราเนี่ยเอาไปใช้ เวลาที่ใช้พยนต์ทวงหนี้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นผลว่าลูกหนี้ก็จะมีจิตใจที่อยากจะ ติดต่อมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมรู้สึกว่าร้อนรนทนไม่ได้พอมีเงินมีทองแล้วอยากจะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินใช้หนี้ใช้สินให้เรานะเพราะฉะนั้นใครที่รับพยนต์ทวงหนี้ไปนะให้ใช้เคล็ดลับใช้วิธีการแบบนี้ สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้ทั้งหลายจำไว้ให้ดีพยนต์ทวงหนี้นั้นคือวัตถุมงคลที่อาจารย์ออกแบบปลุกเสกแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ทวงหนี้ให้กับเจ้าหนี้อย่างพวกเราโดยตรงดังนั้นจงมารับไปพยนต์ทวงหนี้สำหรับหนี้สินที่ค้างคาลูกหนี้กี่คนกี่คนก็ใช้ทีละคนนะให้เอาหนี้เอาสินมาคืนเราให้หมดด้วยพยนต์ทวงหนี้